โรคเกาต์เป็นโรคที่มีกรดยูริกในกระแสเลือดสูง ทำให้เกิดการตกตะกอนในเนื้อเยื่อต่างๆ ก่อให้เกิดการอักเสบ สาเหตุของโรคเกาต์ส่วนหนึ่งมาจากพันธุกรรม และมีปัจจัยกระตุ้นต่างๆ ได้แก่ การผ่าตัดหรือร่างกายได้รับการบาดเจ็บ การติดเชื้อ การดื่มสุรา การกินอาหาร และการรับประทานยาบางชนิด อาการสำคัญ 1. ข้ออักเสบเฉียบพลัน มักพบบ่อยที่ข้อหัวแม่เท้า ข้อเข่า ข้อเท้า มีอาการอักเสบบวมแดง อาจมีไข้ อาการจะรุนแรงมากใน 48 ชั่วโมงแรก 2. ข้ออักเสบเรื้อรัง เกิดเมื่อเป็นเกาต์มานาน มีการตกผลึกกรดยูริกตามเนื้อเยื่อต่างๆ เห็นเป็นก้อนเกิดขึ้น เกิดการอักเสบทำลายข้อตามมา มักพบที่หลังเท้า นิ้วเท้า ตาตุ่ม เอ็นร้อยหวาย ข้อศอก หลังมือ นิ้วมือและใบหู 3. ไตเสื่อม มีการสะสมผลึกกรดยูริก การทำงานของไตลดลง เกิดไตเสื่อมตาม 4. นิ่วในทางเดินปัสสาวะ มีการตกผลึกกรดยูริกในทางเดินปัสสาวะ อุดกั้นทางเดินปัสสาวะ ทำให้เกิดอาการปวดเวลาปัสสาวะ วิธีการรักษา การลดปัจจัยกระตุ้น ได้แก่ ไม่ดื่มสุรา หลีกเลี่ยงการรับประทานสัตว์ปีก เครื่องในสัตว์ ยอดผัก การรักษาโดยการใช้ยา การใช้ยาควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ โดยแพทย์จะให้ยาเพื่อลดการอักเสบของข้อในระยะเฉียบพลัน และยาลดระดับกรดยูริกในระยะยาว ป้องกันโรคเกาต์ด้วยหลักปฏิบัติง่ายๆ 1. หลีกเลี่ยงอาหารที่มีกรดยูริกสูง ได้แก่ เนื้อสัตว์ปีก เครื่องในสัตว์ ปลาตัวเล็ก ปลากระป๋อง หอยแครง หอยแมลงภู่ กะปิ ปลาร้า นมที่มีไขมันสูง น้ำสลัด เห็ด ยอดผัก สะตอ หน่อไม้ มันฝรั่ง ถั่วต่างๆ 2. งดดื่มสุรา เบียร์ แอลกอฮอล์ทุกชนิด 3. ดื่มน้ำมากๆ อย่างน้อยวันละ 2 ลิตร เพื่อเพิ่มการขับกรดยูริกออกทางปัสสาวะ และป้องกันการเกิดนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ 4. ออกกำลังกายเป็นประจำ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง เช่น วิ่งเบาๆ ขี่จักรยาน ว่ายน้ำ 5. รักษาและควบคุมเบาหวาน ความดันโลหิต และระดับไขมันในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ และผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากต้องลดน้ำหนักลง 6. ปรึกษาแพทย์ พบแพทย์ตามนัดสม่ำเสมอ รับประทานยาอย่างต่อเนื่อง เพื่อควบคุมระดับกรดยูริกในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ